โอเคครับมาตอนนี้ก็จะมาเฉลยการบ้านเนาะที่ให้ไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับโอเคครับข้อ293จงคำนวณพลังงานที่ต้องสลายพันธะอีเทน โดยอีเทนตัวนี้ครับเด็กๆก็ต้องเอาไปเขียนโครงสร้างเนาะให้กลายเป็นอะตอมอย่างสมบูรณ์เหมือนเคยข้อที่เคยทำมาเมื่อกี้ นะครับในการสลายเนี่ยในการสลายเช่นเนี่ยเหมือนข้อนี้ ข้อ288นะครับแล้วก็คล้ายๆข้อ289นะ คือการสลายเนี่ยทำให้เป็นอะตอมเดี่ยวอย่างอิสระนะครับของ C2H6 เดี๋ยวก็เขียน C2H6 ครับนี่คือสารตั้งต้น สารตั้งต้น ทีนี้หนูต้องการสลายก็คือตัดทุกอย่างทิ้งออกให้หมดนะครับกลายเป็นอะตอมอิสระเดี่ยวๆแบบนี้ แบบนี้ฮะแล้วเราก็เขียนโครงสร้างขึ้นมา C ขีด C แล้วก็ H 6 ตัว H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  นะครับในลักษณะประมาณนี้ลูกและทีนี้หนูจะต้องไปตัดพันธะนะครับซึ่งการตัดพันธะเด็กๆก็ต้องไปดูครับ การเอา C ตัด H เนี่ยมันต้องใช้พลังงานในการตัดเท่าไหร่หนูทดไว้ก่อนคือมี C กับ H เนี่ยหนูต้องการตัดอยู่6ตัวนะมีอยู่6ตัวนะครับ แล้วทีนี้ก็มี C ขีด C เนี่ยที่หนูต้องการตัดเนี่ยมีแค่ตัวเดียวหรือตำแหน่งเดียวนะครับก็ตำแหน่งเดียวทีนี้หนูก็ไปดูพลังงานของ C ขีด H นะครับ6ตัวC ขีด H C ขีด H คือตัวนี้ครับ413ครับ413คูณ6ส่วนตัวนี้ C ขีด C เป็นแขนเดียวนะครับ C ขีด C แขนเดียวต้องดูตัวนี้ฮะ348ข้อนี้ครับก็จัดการ6 3 18ใส่8ทด1 6 1เป็น6เป็น7 6 4 24อันนี้ก็กลายเป็น3 4 8บวกกันเป็น6ทด1 2ทด1 8แล้วก็ตอบคือ 2,826 นะครับกิโลจูลต่อโมลนะตามหน่วยของเขานี่แหละนะครับตอบไปแล้วเมื่อกี้ 2,826 ทีนี้มาข้อ294ครับ294สังเกตเด็กๆจะสังเกตว่าสมการยังไม่ดุลเด็กๆต้องทำหน้าที่ดุลสมการด้วยนะครับ โดยการดุลสมการคือการทำให้2ฝั่งเท่ากันดังนั้นครูขอเขียนสมการไว้หน้านี้ก่อน สมการของเราก็คือ C2H2 บวก H2 กลายเป็น C2H6 นะครับเด็กๆสังเกตว่า C ฝั่งซ้ายเนี่ยมันมี2ตัวเรียบร้อยนะครับ C ฝั่งขวาก็มี2ตัวแล้วไม่ต้องไปสนใจทีนี้ถ้าไปดูไฮโดรเจนฝั่งขวามี6ฝั่งซ้ายมี2บวก2เป็น4นะครับเด็กๆก็เติมเลข2ตรงนี้ลงไปเพื่อให้2คูณ2เป็น4บวกอีก2กลายเป็น6ให้มันเท่ากันแค่นี้ครับทีนี้เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บเด็กๆก็มาเขียนโครงสร้างครับ C แบบนี้ฮะ C2H2 เป็นโครงสร้างแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับถ้าเด็กๆขี้เกียจจำเด็กๆก็จำแค่ไว้แค่ว่า C มันจะมีรอบตัวมันอ่ะ4ขีดนะครับ4ขีด เขียนเนาะอันนี้ก็เขียนแบบนี้ครับ แบบนี้ครับครูต้องใช้ดูนะ แบบนี้ครับคือมันมี2ก้อนนะลูกหนูก็เขียนมา2อันเลยนะ ครับมาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น C ขีด C แล้วก็ แบบนี้ฮะ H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  แบบนี้ครับทีนี้เราก็จะมาตัดพันธะถูกไหมตัดพันธะฝั่งครูใช้สีดำตัดนี้มี C ขีด H อยู่2อัน 2อันนะครับ แล้วก็มีขีด C ขีด C พันธะ3เนี่ยอยู่1อัน แล้วก็รวม H ขีด H มี2อัน นี่คือฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นที่เราจะต้องตีความหมายคือการดูดฝั่งขวาคือการคาย ฝั่งดูดคือเป็นเครื่องหมายบวกฝั่งลบฝั่งคายเป็นเครื่องหมายลบนะครับแบบนี้มาดูฝั่งนี้ครับมันก็จะตัด1 2 3 4 5 6มี C ขีด H เนี่ย6ตัว แล้วก็มี C ขีด C เนี่ย พันธะเดียวนะ1ตัว นะครับข้อนี้ก็เกิดการแทนค่าไปเนาะ C ขีด H ในข้อนี้นะครับเขากำหนดมาให้ก็คือ413 C ขีด C อันเดียวก็คือ4348 413 413 348 C พันธะ3 C คือ839 H ขีด H ก็คือ436 436อันนี้คูณ2อันนี้คูณ1อันนี้คูณ2นะครับอันนี้ก็กลายเป็น6 2 8 8 3 9 2 7 8นะครับ บวกกันฝั่งนั้นนี้15 17ใส่7ทด1 13ใส่3ทด1 24 25ฝั่งนี้คือ ดูด 2,537 กิโลจูลต่อโมลเขียนหน่วยไว้ให้ชินก็ได้ กิโลจูลต่อโมลนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ก็กลายเป็นคูณ6คูณ1 6 3 18ใส่8ทด1 6 1เป็น6บวก1เป็น7 6 4 24บวกกับ3 4 8ใส่6ทด1ใส่2ทด1ใส่8 2,826 กิโลจูลต่อโมล ฝั่งขวามือเป็นคายนะครับ ทีนี้เด็กๆก็ดูด้วยตาตอบด้วยใจ ข้อนี้ฝั่งคายมีค่ามากกว่าแน่นอนคือเลข 2826 นะครับ เราก็เขียนลบ แล้วก็เอาตัวเลข 2 ตัวนี้มาลบกัน 2826 คือเด็กๆไม่ต้องคำนึงถึงเครื่องหมายนะลูกนะครับ เครื่องหมายตัวเนี้ยเรามาใช้พิจารณาว่าใครเครื่องหมายไหนมากกว่าก็ตอบไว้ตรงนี้นะครับ โอเค 2826 ลบด้วย 2537 2537 อันนี้เหลือ 9 อันนี้เหลือถูกยืมไป 1 เหลือ 1 ชักมา 11 เหลือ 8 อันนี้เหลือ 7 เหลือ 2 ตอบลบ 289 กิโลจูลต่อโมลนะครับ ปั๊มไปดูฮะว่ามีไหม โอเค ตอบไปแล้ว อ้าว คุณทำข้อเดิมปะเนี่ย วาย วาย วายวาย เหมือนเฉลยข้อเดิมซ้ำอีกรอบหนึ่ง ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันนะ ครูนี้แบบ นะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการทบทวนเนาะ เอามาเริ่มการบ้านคือข้อ 297 นู่นนะครับ 297 นู่น กับ 298 ครูนี่แบบมั่วได้ใจจัด เอามาดูครับ 297 กับ 298 เอามาดูข้อ 298 นะครับ ซึ่งข้อนี้ข้ามถูกไหม ข้าม โอ้ย ครูนี่แบบ ข้อ 297 ครับ ของ C6H6 คือเบนซีน ทีนี้โครงสร้างของเบนซีนเนี่ย เด็กๆจะต้องเขียนโครงสร้างมันออกมาให้ได้เนาะ เหมือนเคยพาทำแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาจัดการ ครูนี่แบบ ไม่น่าให้อภัยเลย ของเบนซีนคือ C6H6 เอาไปเผาไหม้อย่างสมบูรณ์เจอออกซิเจน กลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำ ดุลสมการครับ ฝั่งขวามี C 6 ตัว ฝั่งซ้ายมี C แค่ 1 ตัว ดังนั้นใส่ 6 ไปด้านหน้า C นะครับ เพื่อให้ C มี 6 ตัวเท่ากัน ต่อมาไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมี 6 ครับ แต่ฝั่งขวามีแค่ 2 นะครับ ดังนั้นเราเติมเลข 3 ให้เขาไปเพื่อให้มันเท่ากัน สุดท้ายเช็ค O ออกซิเจนครับ O ออกซิเจนคือ 6 2 12 บวกกับ 3 นะครับ กลายเป็น 15 ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเติมเป็น 7.5 นะครับ เติม 7.5 เข้าไป เนาะ เติม 7.5 เข้าไปก็แค่นี้ก็ได้เลยนะครับ เด็กๆ ถ้าไม่อยากทำให้ทำเป็น 7.5 เด็กๆ ก็ต้องคูณ 2 ทั้งสมการนะ มันเป็นตัวเลขที่เยอะ ครูขี้เกียจนะครับ เด็กๆ ก็มาทำแบบนี้ฮะ มาจัดการครับ เขียนโครงสร้างของเบนซีนออกมา หน้าตาของเบนซีนก็จะเป็นแป๊บ ปั๊บ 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 แบบนี้ฮะ ปึ๊บ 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 แบบนี้ ถูกไหมเนี่ยนี่อันนี้เป็นพันธะคู่ แล้วก็อันนี้คือมีเลข1นำหน้าเนาะเขียนอันเดียวแต่ตัวเนี้ย มันมี 7.5 อันก็เขียนแบบนี้ คูณ 7.5 เลยดีกว่า 7.5 อันเลยนะ ผมขี้เกียจนะครับส่วนมาวิเคราะห์โครงสร้างนี้ครับก็จะมี C ที่เป็นพันธะคู่อยู่3ตัว คูณ3นะครับแล้วก็มี C ที่เป็นพันธะเดี่ยว อยู่3เหมือนกันนะครับนะ แล้วก็มารวมกับ O ดีกว่าเขียน O ไว้ลงด้านล่าง O ขีด O พันธะคู่แบบนี้ครับ มีอยู่ 7.5 อันนะครับ 7.5 ก็คือ15ส่วน2นั่นแหละดูให้ดูง่ายก็ได้เผื่อได้ตัด ส่วน2ครับมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เป็นดูด ฝั่งนี้เป็นคายดูดเป็นบวกคายเป็นลบ คายเป็นลบนะครับในลักษณะแบบนี้ โอเคครับข้อนี้จัดการของ CO2 ครับเด็กๆก็เขียนโครงสร้าง CO2 มา COO มี6อันนะครูเขียนคูณ6แล้วกัน นะครับดังนั้นก็มี C ขีด O เนี่ย ทั้งหมด12อัน เนาะเพราะว่า6เนี่ยอันนี้ก็แจกออกไปใช่ปะนี่ก็เป็นเข้าไปก็รวมกันได้12อันนะครับไปดูน้ำครับน้ำคือ H O H นะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด3ก้อนถูกไหมลูก3ก้อนแต่ว่าแจกเข้าไปก็จะมี O กับ H เนี่ยทั้งหมด6ที่นะครับก็เขียน O ขีด H เนี่ยทั้งหมด6ที่นะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อไปคือการแทนพลังงานเนาะคิดทีละฝั่ง C พันธะคู่นะครับ C พันธะคู่อยู่เท่ากับ614 614คูณ3นะครับ C พันธะเดี่ยวอยู่ที่348คูณ3ครับ แล้วก็ O ขีด O อยู่ที่498 498คูณ15ส่วน2จัดการตัวเลขครับคูณข้างบนก่อน4 3 12ใส่2ทด1 3 1 3เป็น4 3 6 18 3 8 3 24ใส่4ทด2 3 4 12บวก4เป็นทด1 3 3เป็น9เป็น10ตอนนี้2ตัด เหลือ249 249คูณ15โดยแบบง่ายๆสำหรับครูนะ ครูจะแยกไปอย่างงี้249คูณด้วย10บวกด้วย10ส่วน2งงไหม ไม่งงเนาะ ไม่งงใช่ไหมครูไม่เขียน10ส่วน2ก็ได้เพราะ2มันตัดไม่ได้เขียน5ก็ได้นะครับอันนี้ก็คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น 2,490 บวกกับ9 5 45ใส่5ทด4 5 4 20บวก4เป็น24ทด2 5 2เป็น10เป็น12แล้วก็บวกกันครับก็จะเท่ากับ 5 3 ทด 1 6 7 3,735 ครับ ในบรรทัดนี้ที่คูณกัน คือครูพยายามที่จะแสดงให้เห็นการทดที่แบบ หลากหลายสไตล์เนาะ ไม่ได้แบบตั้งทดตั้งทดตั้งทดเฉยๆนะครับ ให้เด็กๆมีประสบการณ์ที่มากขึ้นเนาะ จัดการบวกกันครับ 9 เป็น 11 ทด 1 นะครับ ใส่ 1 ทด 1 4 4 1 เป็น 8 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 8 0 เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 1 1 3 เป็น 5 บวก 6 ฝั่งนี้ครับเป็นบวก 6,621 ไปดูฝั่งนู้นครับ C ขีด O แล้วก็ O ขีด H นะครับ C ขีด O แล้วก็ O ขีด H C ขีด O 745 O ขีด H 463 745 463 745 463 โอ้รู้สึกว่าฝั่งนี้จะมากกว่าอยู่แล้วนะ มันไม่มีตัวเลขมาให้เลยนะครับ ข้อ297ครูก็ต้องเช็คว่าครูทดเลขถูกไหม297รู้สึกว่าเหมือนจะทดถูกไม่มีผิดอะไรนะครับ คราวนี้มาจัดการกันต่อ คูณเลขครับ ข้อนี้ครูก็จะแยกกลายเป็น 10 กับ 12 10 กับ 2 ใช่ไหม10 บวก 2 แจกเข้าไป กลายเป็น 7,450 บวกด้วย 5 2 10 ใส่ 0 ทด 1 2 4 8 บวก 1 เป็น 9 ใส่ 2 14 ก็บวกกันได้เป็น 0 9 5 14 ใส่ 4 ทด 1 4 4 8 เป็น 9 เป็น 8 8,940 ส่วนตัวนี้ครับ 6 3 18 ใส่ 8 ทด 1 6 6 3 6 ใส่ 7 ทด 3 6 4 24 บวก 3 เป็น 27 2,778 เอาไปบวกกัน 2,778 8 1 7 1 1 นะครับ ฝั่งนี้เป็นลบ 11,718 เอามาเจอกัน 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 ก็จะกลายเป็นลบที่มีค่ามากกว่า ทำไมตัวเลขครูแปลกๆ ก็ไม่ผิดอะไรเลยนะ เอามา จัดการกัน เอาไปลบกัน ตัวเลขก็ไม่ผิดนะ แล้วทำไมมันไม่ตรงกับเฉลยอ่ะ เอาลองดูลูก เอามา 1 1 เดี๋ยวไปมั้ง เครื่องหมายลบมากกว่าใช่ไหม 1 1 7 1 8 ลบด้วย 6 6 2 1 เหลือ 7 เหลือ 9 เหลือ 0 เหลือ 5 5097 ครูแทนอะไรผิดปะวะ 614 คูณ 3 ถูก ถูก 3,735 ก็ถูก หรือครูบวก อะไรวะ โอ้ แม่เจ้า ว่าแล้ว ไม่ถูกตรงไหน ครูเขียนโครงสร้างเบนซีนผิดครับ เพราะครูลืมไฮโดรเจน ไฮโดรเจน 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 และก็ไฮโดรเจนครับ เพราะ C จะต้องมี 4 แขน นี่คือความผิดพลาดของครูเองครับ คูณ 6 เข้าไปฮะ เท่ากับ C ขีด H เท่ากับ 413 คูณ 6 ก็กลายเป็น 6 38 ใส่ 8 ทด 1 6 1 เป็น 6 เป็น 7 6 4 24 2 4 7 8 เอามาบวก 2 4 7 8 เป็น 9 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 9 แล้วก็ไปลบกันกับตัวนี้ อ้าย ครูอะพลาดเองลูกนี่แหละ ใครว่าครูพลาดไม่ได้ครูก็พลาดได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปจัดการ 9099 เหลือ 9 เหลือ 2 เหลือ 6 เหลือ 2 2,600 ไว้ อันนี้ถูกยืมไปแล้วนะครับครู อันนี้จะเป็นเลข 1 นะ ตอบ 2,619 กิโลจูลต่อโมลครับ ถูกแล้วนะครับ ดังนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่าการทำในเรื่องของพันธะเคมีคำนวณพลังงานพันธะเนี่ย 1 ต้องเขียนโครงสร้างให้แม่น 2 ต้องดูสมการให้ถูก 3 ต้องทดเลขให้เป็นให้เก่ง แล้วก็ 4 บวกเลขห้ามพลาดนะครับ ถ้าพลาดปุ๊บหนูจะรวนทันที นะ ดูครูไว้เป็นตัวอย่าง อย่าพลาดเหมือนครูนะครับ อย่าพลาดเหมือนครู อีกข้อนึง อีกข้อนึงนะครับ ตอบแล้วเนาะ 2,619 กิโลจูลต่อโมล ต่อไป ข้อ 293 ครับ ถ้าต้องการเทียบระหว่าง การสันดาป การสันดาปคือการเผา ตัวนี้ 1 โมลกับตัวนี้ 1 โมลผลจะเป็นอย่างไร ผลิตภัณฑ์ที่สันดาปก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ เหมือนเขาให้เราไปหาว่า เอาตัวนี้ไปเผา กับเอาตัวนี้ไปเผา พลังงานของระบบของตัวนี้ที่ถูกเผา กับพลังงานของระบบของตัวนี้ที่ถูกเผา ใครมีค่ามากน้อยกว่ากันนะครับ ซึ่งเด็กๆก็จะเห็นว่านี่คำตอบว่าคายพลังงานมากกว่าทั้งหมดเลย ดังนั้นไปหาก่อนว่าข้อแรกตัวแรกกับตัวที่2คายพลังงานเท่าไหร่ โอ้บันเทิงเลยครับทีนี้ มา มีข้อไหนที่เคยทำไหม มีข้อไหนที่เคยทำไหม ไม่มีเลย เอาหากินไก่ไม่ได้ตัวนี้เอามาจัดการครับ C2H5 ครับ เอ้ยพูดผิด C2H6 ครับ เอาไปเผาครับ เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ บวกกับน้ำครับ ดุลสมการครับ ดุลสมการก็คือเติมเลข2ตรงนี้ครับ แล้วก็เติมเลข3ตรงนี้ครับ O ทางฝั่งซ้ายมี2 4 2 2 4 3 1 3 เป็น7ดังนั้นเติม 3.5 ครับ ตรงนี้ 3.5 เข้าไป เขียนโครงสร้างมาครับ C2H6 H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  แบบนี้ครับ บวกกับ O ขีด O แบบนี้คูณ 3.5 เนาะ 3.5 นะครับ แบ่งฝั่ง อันนี้ก็เป็น C ขีด C C ขีด O แบบนี้มี2ก้อน บวกด้วย H ขีด O แบบนี้มี3ก้อน ถ้า3ก้อนตัวนี้มาวิเคราะห์ฝั่งนี้ก่อน เราต้องการจะตัดพันธะ เราก็จะตัด ตัด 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 มี C ขีด H ทั้งหมด6ที่ 6 ที่ แล้วก็มี C ขีด C เท่ากับ1ที่ ทีนี้ก็ไปเจอ O ขีด O มี 3.5 ที่นะครับ 3.5 หรือเขียน7ส่วน2ก็ได้ น่าจะดูง่ายขึ้นนะครับ C ขีด H เท่ากับ รู้สึกว่าตัวเลขเดิมไหม ไปดูโจทย์ใหม่ C ขีด H เขากำหนดมาให้คือ 413 C ขีด C เขากำหนดมาให้คือ 348 413 กับ 348 413 คูณ 6 348 คูณ 1 O ขีด O เขากำหนดมาให้ก็คือเท่ากับ 498 498 คูณ7ส่วน2คูณเลข 6 38 ใส่ 8 ทด 1 6 1 เป็น 6 เป็น 7 6 4 24 3 4 8 เหมือนเดิม 2 ตัดเหลือ 2 4 9 9 7 63 ใส่ 3 ทด 6 4 7 28 บวก 6 เป็น 34 ใส่ 4 ทด 3 7 2 14 14 เป็น 17 บวกเลข 8 8 16 บวก 3 เป็น 19 ใส่ 9 ทด 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 12 บวก 4 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 4 บวก 1 เป็น 5 5 เป็น 8 8 เจอ 7 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 3 3 เจอ 1 กลายเป็น 4 ตอบบวก 4,569 มาดูฝั่งนี้ครับ ก็จะมี C ขีด O ทั้งหมด 4 ที่ เพราะแจกเข้าไป 4 ที่ แล้วก็มี O ขีด H ทั้งหมด 6 ที่ 6 ที่ เพราะว่ามันมีตัวนี้ 3 ก้อนก็แจกเข้าไป แจกเข้าไป ทีนี้ไปดู C ขีด O C ขีด O เท่ากับ 745 O ขีด H 6 4 C 6 3 745 กับ C 6 3 7 4 5 4 6 3 4 คูณ 6 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 4 4 16 บวก 2 เป็น 18 ทด 1 7 3 21 7 4 28 28 บวก 1 เป็น 29 6 38 ใส่ 8 ทด 1 6 38 6 38 ใส่ 8 ทด 1 6 6 36 บวก 1 เป็น 37 ทด 3 6 4 24 บวก 3 เป็น 27 จากการบวกเลข 8 5 7 5 5,758 นะครับ ติดลบ เอามาเจอกันลบมากกว่า ตอบติดลบ แล้วก็ตัวเลขมาจัดการกัน 5 7 5 8 ลบ 4 5 6 9 จัดการเหลือ 9 เหลือ 4 ถูกยืมไปเหลือ 4 14 ลบ 6 เหลือ 8 อันนี้เหลือ 6 6 เหลือ 1 1 คราวนี้ครับ ตอบคายพลังงาน 1,189 กิโลจูลต่อโมล นะครับ กิโลจูลต่อโมล ไปดูอีกสมการหนึ่งที่เขาให้เทียบมาก็คือ C2H4 C2H4 บวก O2 กลายเป็น CO2 บวก H2O นะครับ อันนี้ก็ดูสมการเติม 2 เติม 2 2 2 4 2 1 2 บวกกันเป็น 6 เดิม 3 นะครับ ข้อนี้ก็จัดการกันมา C ขีด C ขีด H ขีด H ขีด H แล้วก็ขีด H บวก O ขีด O คูณ 3 แยกฝั่ง อันนี้ดูด อันนี้คาย อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ เขียน C ขีด O ขีด O คูณ 2 เขียน O เขียน H ขีด O ขีด H คูณ 2 เคลียร์ฝั่งนี้นะครับ ก็มี C ขีด H ทั้งหมด 4 ที่ คูณ 4 เท่ากับ แล้วก็มี C ขีด C ทั้งหมดคูณ 1 เท่ากับ แล้วก็มี O ขีด O คูณ 3 เท่ากับ อาศัยความรู้เดิมแต่ว่า C เป็นพันธะคู่ไปดูก่อน C ขีด C เป็นค่าเท่าไหร่ C ขีด C พันธะคู่เป็น 614 614 คูณ 1 4 1 3 คูณ 4 O ขีด O คือ 489 คูณ 3 เอาจากข้อมูลข้างบนเลยนะ C ขีด H ถูกไหม 4 1 3 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 4 1 4 เป็น 5 4 4 16 6 4 6 1 4 8 3 9 3 27 ใส่ 7 ทด 2 8 3 24 24 บวก 2 เป็น 26 4 3 12 12 บวก 2 เป็น 14 บวกเลข ตืดตืด 16 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวกเป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 6 6 17 ใส่ 7 ทด 1 3,700 อันนี้เป็นบวก 3,733 มาดูฝั่งนี้ครับ มี C ขีด O ทั้งหมด 4 มี O ขีด H ทั้งหมด 4 จัดการแบบนี้เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นก็ไป C ขีด O มีค่าเท่ากับข้างบนเลย มันมีบอกอยู่ตัวนี้ C ขีด O คือ 745 คูณ 4 O ขีด H เท่ากับ 463 คูณ 4 745 เท่ากับ ก็เป็น 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 4 6 เป็น 18 ทด 1 7 3 7 4 28 เป็น 19 อันนี้ 4 6 3 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 6 4 24 บวก 1 เป็น 25 ทด 2 4 4 6 เป็น 18 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 8 เป็น 4 4,800 อันนี้คือเครื่องหมายติดลบ เจอกันลบชนะนะครับ ลบชนะก็เป็น 4832 ลบด้วย 3733 ก็ได้คำตอบเป็น 9 9 0 1นะครับ คาย 1,099 ตัวแรกคาย 1,000 เท่านี้นะครับ ดังนั้นตัวแรกต้องคายมากกว่าตัวที่2อยู่ 90 90 เลยนะ 90 แรกคายมากกว่าที่2อ้าวครู90เนี่ยครูลบเลขผิดปะเนี่ย เฮ้ยครูทำอะไรผิดอีกแล้ว ครูทำอะไรผิดปะวะ ตัวแรกคายพลังงานเท่ากับ 1,189 ถูกต้อง ตัวที่2คายพลังงานเท่ากับ ไว้ครูทดเลขอันที่2ผิดหรอ29 4832 4832 ตั้ง ตัวแรกคูณผิดเหรอ 3,760 บวกเลขไงวะเนี่ย เอามาไล่ เอาครูทดเลขตัวนี้ผิด ครูพลาดเองแล้วเหรอ เอาคูณเลขใหม่ทีอันนี้ก็ได้พันเป็น 1,652 อันนี้เป็น 614 614 อันนี้ กลายเป็น 498 คูณ 3 498 ไม่ใช่ 489อ๋อ โอเคคุณรู้แล้วคุณผิดตรงไหนคุณทดเลขผิด เขียนเลขผิดก็ผิดเลยนะครับ 1,494 อย่าอัดคลิปวิดีโอนานมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้กลายเป็น 3,760 นะครับ ดูดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลขที่เปลี่ยนไปกลายเป็น 1072 แล้วก็ อันนี้คาย 1072 ข้างบนคาย 1089 ข้อนี้ก็จะตอบ ตัวแรกมากกว่าตัวที่2คือ 117 นะครับ ขายมากกว่าตัวที่2 ตอบข้อที่1เนาะ ดังนั้นครับ ข้อต่อไปนะ ข้อต่อไปคือยังไม่ต้องทำเพราะว่าอันนี้มันให้มาเป็นกรัม เราต้องแปลงเป็นโมลนะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เรียนปริมาณสารสัมพันธ์คือข้ามก่อนแหละ โอเค อันนี้ให้ทำ อันนี้ให้ทำ งั้นงานตอนต่อไปคือทำ2ข้อล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเฉลยตอนต่อไป